ทำไมถึงกล้ากู้ลงทุนอสังหา สวัสดีครับ นี่คือปลดแอกงานประจำ PODCAST ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่า PODCAST นี้อาจจะไม่เหมาะสำหรับทุกคน ทำไมถึงกล้ากู้ลงทุนอสังหา ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าส่วนตัวแล้วเนี่ยผมก็คิดและก็ถามตัวเองแบบนี้ตลอดเวลานะครับ คือมันเป็นเรื่องที่แปลกมากๆ และก็ตลกมากเลยสำหรับการที่เราจะต้องไปกู้เงินมาลงทุน คือใครได้ยินเนี่ย เรื่องแบบนี้เราก็พอจะรู้อยู่แล้วนะครับว่า มันมักจะจบไม่สวยนะครับของคนที่มีพฤติกรรมแบบไปกู้มาลงทุนอะไรพวกนี้ครับและนั่นแหละครับคำว่าเรามักจะได้ยิน มันจะมาจากไหนนอกจากสังคมที่เราอยู่ถูกไหมครับ และเราก็อาจจะอยู่ในสังคมที่คิดว่าอะไรก็เสี่ยงอะไรก็ยากลำบากไปหมด กลายเป็นว่าไม่ทำอะไรอ่ะดีที่สุด แต่ว่าเดชบุญนะครับที่ตัวผมเองเนี่ยก็ยังไม่ได้ปิดกั้นโลกภายนอกขนาดนั้น ประกอบกับชีวิตในปัจจุบันเนี่ยคือมันไม่ค่อยมีความสุข เพราะว่าผมเนี่ยมองเห็นชีวิตตัวเองหมดเลยว่าอีก1ปีข้างหน้าหรืออีก10ปีข้างหน้าจะเป็นยังไง ก็คงจะเป็นแบบไอพี่คนนั้นไง ผมก็คงจะแบบเงินเดือนเท่ากับไอพี่คนนั้นไง ก็ซื้อบ้านซื้อรถได้เท่ากับไอพี่คนนั้นไง ผมก็มีเวลาให้กับครอบครัวได้เท่ากับไอพี่คนนั้นไง คือผมจะมีอะไรต่างไปกว่านี้ คือในเมื่อผมคิดแบบนี้ผมก็เลยแบบเริ่มเปิดใจศึกษาเรื่องของการลงทุน จริงๆผมก็ไปหมดนะครับ ไปทั้งหุ้น ไปทั้งกองทุนรวมอสังหา ซึ่งก็ได้พบว่าเฮ้ยมันมีคนที่ประสบความสำเร็จกับการลงทุนเหล่านี้จริงๆ คือทุกการลงทุนนะครับ ไม่ว่าเป็นหุ้นหรือกองทุนหรืออสังหา มันก็จะมีตัวจริงในวงการ มีคนที่สำเร็จในวงการเนี่ยอยู่จริงๆ แต่จากที่ศึกษามานะครับ ไม่ว่าจะเป็นหุ้นหรือกองทุนเนี่ย หากเราคิดจะสร้างเนื้อสร้างตัวจากเครื่องมือเหล่านี้ คือต้องบอกว่ามันก็ต้องมีเงินประมาณนึงก่อน คือมันต้องมีเงินต้นก่อน เพราะว่าผลตอบแทนนะครับ มันจะแปรผันตามจำนวนเงินต้นที่เรามี แต่ว่า ผมไม่มีเงิน นะครับ ผมไม่มีเงิน ผมเป็นเด็กจบใหม่ ผมไม่ได้มีเงินก้อน ผมลงทุนไป 10,000 ได้ 10% ปีนึงได้ 1,000 บาททำอะไรได้ครับ ถูกไหม ไอ้พวกนี้มันก็เลยต้องใช้เวลาสะสมสะสมไป แต่ตอนนี้ผมจะยกระดับฐานะตัวเองให้มันดีขึ้นกว่าเดิมได้ยังไงอะ ในเมื่อผมไม่มีเงินด้วยซ้ำ ผมก็ต้องไปรอตอนแก่เอาอย่างเดียว มันก็เลยมีอีกตัวเลือกหนึ่งถัดมานะครับ นั่นก็คืออสังหา เพราะว่าอสังหาเนี่ยมันสามารถที่จะ leverage หรือว่าสามารถที่จะใช้เงินคนอื่นมาลงทุนได้ แต่คอนเซปต์ก็ยังพิสดารอยู่ดีนะครับ เพราะว่ามันต้องกู้มาลงทุนถูกไหมครับ แต่ว่า โชคดีที่ผมได้พบว่า ผู้แต่งหนังสือพ่อรวยสอนลูกที่เป็นหนังสือดังระดับโลกนะครับ เขาก็คือนักลงทุนอสังหาตัวยงเลย คือพอผมรู้อย่างเงี้ย ผมก็รู้สึกว่ามันอาจจะไม่แปลกก็ได้นะ ขนาดคนดัง คนมีชื่อเสียง เขาก็ยังมาลงทุน เขาก็ยังสร้างเนื้อสร้างตัวแบบนี้ได้เลย ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าเราก็ค่อยๆเรียนรู้ เริ่มต้นจากทรัพย์เล็กๆไปก่อนก็ได้นี่ แต่สุดท้ายนะครับผมคิดว่า ไม่ว่า ผมเนี่ย จะไม่มีความรู้หรือมีความรู้มากแค่ไหนก็ตาม ผมนะตอนนั้นน่ะอ่านหนังสือเยอะมาก แต่ผมก็ยังไม่กล้าอยู่ดีที่จะลงทุนอสังหา เพราะอย่างที่บอกมันคือการกู้มาลงทุนถูกไหมครับ แต่ สิ่งที่ทำให้ผมตัดสินใจมาลงทุน คงกลับไปที่คำว่า อยู่แบบนี้ต่อไป ก็คงไม่มีอะไรดีขึ้น ผมเป็นแบบนี้ต่อไป ผมก็ไม่ต่างอะไรจากชีวิตที่ผมพูดมาก่อนหน้านี้ อีก1ปีข้างหน้าผมก็จะเป็นอย่างนั้น อีก10ปีข้างหน้าผมก็จะเป็นแบบนั้น ผมขอเสี่ยงดีกว่า นะครับ ผมขอเสี่ยงดีกว่า เพราะผมคิดว่าความเสี่ยงที่น่ากลัวที่สุดในชีวิตเนี่ย มันคงจะเป็นความเสี่ยงที่จะไม่ได้ใช้ชีวิตในแบบที่เราต้องการ Wakeup ตื่นขึ้นมาเพื่อใช้ชีวิต ไม่ใช่ให้ชีวิตถูกใช้ ยังไงก็ฝากติดตามปลดแอกงานประจำไว้ด้วยนะครับ แต่ถ้าคุณจะเสี่ยง ผมขอให้เสี่ยงภายใต้ความรู้ที่เรามีนะครับ อย่าไปเสี่ยงมั่วซั่ว ยังไงก็ นะครับ ลองดูเปิดใจให้กับอสังหา ผมเชื่อว่ามันจะเป็นเครื่องมือหนึ่งที่สร้างเนื้อสร้างตัวให้กับเพื่อนๆ ให้กับ First Jobber หลายคนได้เลยนะครับ แต่อย่าลืมที่จะมีความรู้ก่อนนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ